สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ 28 ตุลาคม 65 เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 5 กับ 8 นะคะ 50 51 52 54 57 58 80 81 82 84 85 87 815 582 417 142 742 หรือจะ477 ก็ได้นะ มันจะมีเบิ้ลนะคะ 44 77 11 นะ อาจจะเป็น 771 หรือ 447 471 ก็ได้นะ จับคู่ก็ 58 85 54 45 57 75 87 78 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืม ลาวพัฒนาเฉพาะกิจแล้วก็ VIP นะคะ 3 แนวทางนี้เนาะ สามัคคีกับสามัคคี ถ้ามันไม่สลับกันนะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี แต่วันนี้ลาวพัฒนาเราเน้น 5 กับ 8 นะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนทุกแนวทางเด้อ วันนี้ขอให้จังๆ3ตัวนะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ